Research เรื่องมันจะมีวัน Denim Day อะค่ะที่หญิงสาวคนหนึ่งใส่กางเกงยีนแล้วถูกข่มขืนและไม่ได้รับความเป็นธรรมในอิตาลีเราก็เลยตั้งวัน Denim Day ขึ้นมา
ข่าวสะเทือนใจจากโลกอีกฟากฝั่งติดอยู่ในใจพร้อมกับภาพความไม่เท่าเทียมที่ยังเห็นในสังคม อินทิราพงษ์สุวรรณนักศึกษาชั้นปีสี่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาศิลปะการออกแบบพัตตาภรณ์เอกแฟชั่นจึงปลดปล่อยความคิดส่งเสียงถึงปัญหาการคุกคามทางเพศผ่านผลงานแฟชั่น เล่นกับเทคนิคที่คุ้นเคยคือผ้ายีนส์ฟอกสีไล่เฉดเป็นสัญลักษณ์แทนชีวิตที่เปลี่ยนผันสู่ความมืด ประเด็นใหญ่ที่นับเป็นจุดเด่นในแฟชั่นโชว์ศิลปะนิพนธ์ของว่าที่บัณฑิตแฟชั่นรุ่นที่ ยี่สิบสี่ นับว่าหนักหนาไม่น้อยสำหรับประภัสพรเหลืองไพศาลกิจที่เลือกประเด็นประวัติศาสตร์แรงงานเด็กในโลกตะวันตกมาเป็นโปรเจกต์จบ แม้ผ่านมานับศตวรรษหากยังเป็นปัญหาข้ามยุค ชุดหวานกลับจุดประเด็นความหนักอึ้งซึ่งเธอเชื่อว่าการส่งสารคือหัวใจของงานออกแบบ
ด้วยความที่แฟชั่นมันเป็นศิลปะที่มาไวไปไวอะค่ะก็คิดว่าค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นหัวข้อที่ไม่ relate กับสังคมอะค่ะมันก็อาจจะขายค่อนข้างยากแล้วก็คนสนใจยากด้วยอะค่ะก็คิดว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับสังคมมากๆค่ะ
แต่ละชุดที่ออกมาเนี่ยคือเป็นชุดที่มาจากความเรียบร้อยหมดเลยคือเสื้อยืดกางเกงยีน ก็สื่อถึง message ว่าถึงจะแต่งตัวเรียบร้อยยังไงก็โดนข่มขืนอยู่ดีไม่เกี่ยวกับผู้หญิงจะแต่งเสื้อผ้าโป๊เพื่อยั่วยุผู้ชายแต่ว่าจริงๆมันอยู่ที่จิตใจคนนะคะไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้า
ผลงานศิลปะนิพนธ์ของนักศึกษาในปีนี้นะคะนอกจากมีในส่วนของแฟชั่นโชว์แล้วส่วนนี้คือนิทรรศการค่ะส่วนหนึ่งเป็นของนักศึกษาในสาขาสิ่งทอนะคะสิ่งที่เราได้เห็นก็คือเทคนิคการทอแบบดั้งเดิมแบบโบราณยังนำมาใช้กันอยู่แต่เรื่องเล่านั้นมีหลากหลายเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นชีวิตในเมืองธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็เรียกว่าเห็นพลังของคนรุ่นใหม่ค่ะ งานทอมัดหมี่และแต้มหมี่สองทางคล้ายงานเพ้นท์ทำงานได้ดีกับผลงานที่ฉายภาพเชื้อราบนอาหารสะท้อนภาพการบริโภคที่มากเกินจำเป็น ใกล้เคียงกับงานเวทเฟลงานปักขนสัตว์ที่ทำเป็นรูปร่างเห็ดสื่อเรื่องระบบนิเวศ ยังมีทัศนียภาพความงามของผาแต้มและสามพันโบกโดยนักศึกษาทายาทกลุ่มช่างทอผ้าอุบลราชธานี ลูกคนเดียวที่เตรียมสานต่องานภูมิปัญญาท้องถิ่นจึงหวังใช้เวลาสี่ปีในสาขาสิ่งทอสืบต่อสิ่งที่เป็นมรดกบ้านเกิดหากด้วยวิถีที่ต่างออกไป
แบบเทคนิคก่อล้วง การทอแบบสี่ตะกอ เพื่อแบบว่าโชว์พื้นผิวของงาน แล้วเราก็สามารถกำหนดรูปทรงของมันได้ค่ะ อยากแบบว่าเอ้ยโชว์ว่าเนี่ยบ้านเราอ่ะ มันทำอย่างนี้ได้นะ หรือว่าถ่ายทอดสถานที่ของอุบลเนี่ยออกมาในรูปแบบของผ้าโชว์หรือว่าไปตกแต่งได้อย่างเงี้ยค่ะ จะกลับไปไปช่วยคุณแม่ที่บ้านก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยดูว่าเอ้ยเราสามารถไปทางนี้ได้ไหมถ้าสมมติว่าชิ้นงานเราแบบขายได้หรือว่าเอ้ยมีคนสนใจเขาอยากที่จะจะสั่งให้เราทำเป็นเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ย ก็เราก็แบบเออถ้าเราทำได้แล้วก็อยากจะทำเลย
งานของเด็กรุ่นนี้เนี่ยจะมี political message บางอย่างนะครับที่ที่ แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็แสดงออกถึงความเป็นธรรมศาสตร์ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการ พูดถึงเรื่องของความเท่าเทียม พูดถึงเรื่องของ สิทธิแล้วก็เสรีภาพของเขาโลกใบนี้เนี่ยมันมี niche market อยู่ มันมีตลาดที่เป็นตลาดเฉพาะนะครับ เราก็จะพบว่าการที่นักศึกษามี ค้นหาตัวตนของตัวเองเจอแล้วเนี่ยก็จะมี follower มีคนที่ที่เข้ามาใน niche ของเขาเข้ามาในในมุมเล็กๆของเขา
แม้เป็นยุคที่งานศิลปะถูกแทรกแซงหรือ disrupt จากเทคโนโลยีได้ง่ายและรวดเร็ว หากการปลูกฝังมุมคิดที่มองภาพกว้างกว่าสุนทรียะ สู่การปะทะกับประเด็นสังคม นับเป็นต้นทุนสำคัญที่สถาบันการศึกษาเห็นว่า จะทำให้นักออกแบบรุ่นใหม่ค้นพบตัวตน และปรับตัวสู่โลกความเป็นจริงบนถนนแฟชั่นได้อย่างงดงาม อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน